สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับบาวาทีพาพี่น้อง FC ทุกท่าน มาเบิงของใหญ่ครับพี่น้องนะครับสไตล์ฮินดูบราซิล สำหรับผู้หา เฟรมใหญ่ครับพี่น้องวันนี้มีแม่ลูกผูนะครับผมลูกรอๆเลย สายเลี้ยงสายขุน สายพอพันธุ์ก็ได้ครับพี่น้องเป็นแม่ลูกก็มีนะครับแล้วก็งวดทองเฟรมใหญ่155บวกครับพี่น้องวันนี้มีมาให้ชม นะครับใครชอบฮินดูบราซิลก็มีให้ชมมื้อนี้แม่ใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ไปพูดจาทักทายกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังไดครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เอามีจักโตครับผมมื้อนี้
มี3ตัวครับผม
มี3โตนะครับผมฝากพี่ฝากน้องเฮา
ครับ
นะครับ1คู่แม่ลูก
ครับแม่คู่
1แม่ท้อง
ครับผม
ครับผมกับอีกแม่ท้องว่างเนาะ
แม่นครับ
เฟรมใหญ่เลยเอาก่อนไปรับชมฝากที่อยู่ที่ตั้งฟาร์มจังไดนะครับผม
บ้านโคงกุดหวายครับผมตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม ครับผมเบอร์โทร
095 ครับผม 5840283 ครับผม
add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
เบอร์นี้ครับผม
add ไลน์เบอร์นี้นะครับ Facebook พี่สว่างได้ครับผม
ถาวรหอมวัน
เอานะครับพี่ถาวรนะครับถาวรหอมวันนะครับพี่น้องเอามักเฟรมใหญ่ๆเหมือนนี่เอามาฝาก นะครับไผมักสไตล์ทองว่างนะครับแม่นี่เฟรมใหญ่เลยครับเนาะเอาแม่ฮิดูบาซินมาให้เบิ่งก่อนเลยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับหูก็ว่าผมว่ามี45เส้นขึ้นพุ่นละ
60 70ครับอาจารย์
นะ เอามี60 70เนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
60 เส้น
โอ้ยหูยาวครับตะนายเคยมีลูกมาตัวแล้วแม่นี่
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม2ตัว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับว่าเกิน2ตัวครับผม
เอานะครับส่วนสูง
55เกือบ160ครับ
155เกือบ160เลยครับพี่น้องแม่นี่เฟรมใหญ่เลยนะครับผมเอายกหน้าเชิดให้เบิ้งงามๆจังหน่อยนะครับผม เอาเฟรมใหญ่เลยพี่น้องเบิ้งงัวใหญ่งัวงามเพิ่นไผหาแม่บอกเฟรมใหญ่ๆนะครับเอาไปทับเอามีลูกมาแล้ว1โตครับพี่น้อง
บ่เกิน2ครับ
เอาบ่เกิน2โตเนาะ
ครับผม
ตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับแม่นี่
บ่มีครับผม
แม่นี่บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
กระดูกกระเดี่ยวแข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้อง ให้เบิ้ง นะครับพี่น้องเบิ้งผัวหาง รามลึกสูงใหญ่ถึงเชื่องเลย นะครับหัวหางเงา นะครับรามลึกดี เอาแม่นี่ไผหาแบบทองว่างเอาไปทับเอาหรือกำลังหาเฟรมใหญ่ๆอยากได้ไปขุนครับพี่น้องแม่นี่เอา ราคานะครับผม
43ครับผม
43,000 นะครับผม43ราคานี่ถือว่าเปิดแบบ อิงเหนือเลยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
อิงเหนือเลย43เพราะว่าทองว่างแล้วก็สไตล์ฮินดูบราซิลเฟรมใหญ่ๆกระดูกกระเดี่ยวแบบนี้อาหารถึงพี่น้องใหญ่แน่นอนนะครับตำนี้ผมมีอย่างมองเด้อพี่น้องแม่นี่ผมมีตำนี้นะครับใครสนใจ
บ่มีครับ
43,000 เนาะ
แม่นครับผม
เอาแม่แรกครับพี่น้องหรือใครอยากได้แบบทองครับพี่น้องมีอีกหนึ่งแม่ครับพี่น้องแม่นี่สไตล์กระทบนะครับผมติดกระทบเฟรมใหญ่เลยนะครับตัวนี้ลูกที่ได้ค่าทองครับผม
ลูกสองครับผม
สองค่าทองเนาะ ทองกับCD 123เจ้าแดงดีครับพี่น้อง นะครับผสม31มกราคม67ประกันทองเนาะ
ประกันท้องครับผม
ตัวนี้ประกันทองด้วยครับพี่น้อง จักเดือนครับในทอง
มาจักเดือนละอาจารย์
6 เดือน
ครับผมประมาณ5
นะครับ 5 เดือนเอา
เดือน6 เดือนครับผม
นะครับผสมเดือนมกราเนาะ
มกราครับผม
มกรานะครับผมก็ได้5 เดือนตรวจเศร้าไปครับพี่นี่
ทราบเรียบร้อยแล้วครับผม
อันตราซาวเรียบร้อยประกันทองนะครับตัวนี้ไผบ่แน่ใจยินดีให้ตรวจซ้ำเลยนะครับให้ตรวจซ้ำเลยยืนยันกันนะครับเอาตำหนิมีหมองเดียวคือ
หูใส่ครับ
อ้าวนะครับนี่ครับ หมองนี้ครับพี่น้อง นี่ครับขอบหูฟังทั้งผีด้วยครับหมองเดียวนะครับฉีกเข้าไปประมาณ 2-3 ข้อมือเนาะ
แม่นครับผม
นะครับผมหมองอื่นไม่มีตำหนิครับพี่น้องหนาลึกดี ให้เบิ้งเหลี่ยมโต เอาท้องที่2ประกันท้องประกันส่วนสูงที่
ครับผม 55เกือบ160ครับผม
155เกือบ160ครับพี่น้องนะครับเอาให้เพิ่นยกเข้ายางให้เบิ้งงามๆเลยพี่น้องนะครับผมนี่ครับ เอาสวยครับพี่น้องแม่นี่ เอา
แพงเข้าจักหน่อย
นะครับ ให้เพิ่นยืนงามๆให้เบิ้งเลยครับพี่น้องเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
55ครับผม
55,000กับงัวเฟรมใหญ่ประกันทอง
ครับ
5 เดือน
แม่นครับผม
ใบหลอดครบลูก 2ค่าทอง
ครบ
สูงร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
เกือบ160ครับผม
เกือบ 160ผมเบิ้งแล้วผมว่ามี 55 บวกขึ้นไปหา160ครับพี่น้องเบิ้งยืนเทียบกับเจ้าของเพิ่น
160ครับผม ครับ ผมสูง 165
เอาเปิดไว้ที่
5ครับผม
55,000 บาท
ครับผม
ราคานี่ห้องต่อรองเนาะ
ต่อรองในทุกตัวครับผม
มีรถส่งป่ะครับพี่
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีเนาะ
ครับผม
บัดนี้เบิ้งแม่ลูกเด้อเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นเป็นแม่ลูกแรกเนาะ
แม่ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรกนี่ครับลูกไส้รอๆเลยพี่น้องแม่ลูกแรกนะครับเบิ้งลูกไส้เพิ่น
อนาคตพอพัน
ได้จักเดือนแล้วลูกไส้ครับ
5 เดือนเกือบ6 เดือนครับผม
5 ถึง 6 เดือน อันนี้เป็นลู
มีใบมีหลอดครับผม
กแรกเนาะ
ลูกแรกครับผม
ลูกพ่อได้แล้วครับนี่เอาลูกแรกเด้อครับจักเดือนครับอายุ
ประมาณเกือบไม่เกิน6 เดือนครับอาจารย์
บ่เกิน6 เดือนออกเท่าครับพี่น้องเพราะว่าพอเพิ่นเป็นเจ้าโน่ครับพี่น้องเป็นงัวแบรนด์โมเรโนครับงัวน้ำเข่าสาย V8380 นะครับสายบนเป็นสายเท่าครับพี่น้อง สายล่างนี่ นะครับผมนะครับอันนี้ครับ มิสคาเล่115/7อันนี้นะครับพี่น้องคือว่าให้ลูกเท่านะครับเพราะว่านะครับสายพอเพิ่นมีติดเท่าครับ V8380 เป็นงวดเท่าครับพี่น้องใบหลอดครบด้วยครับเบิ้งเหลี่ยมโตดี ไผหาผู้ไปคุ้มฝูงเห็ดพอพัน
เงาดีครับผม
แม่เพิ่นนี่150มีเนาะ
มีครับผมมี
มีครับพี่น้องเบิ้งเหลี่ยมขานี่ครับไผหาผู้น้อยไปขุนเห็ดพอพันคุ้มฝูงงวดเท่าสาย V8380 ครับพี่น้องสายพอเพิ่น
หน้าตาล่อๆครับ
รอพร้อมเด้อพี่น้องเห็ดเขาเรียบร้อยเนาะ
เขาธรรมชาติครับผม
อันนี้หัวโลนธรรมชาติไม่ได้เห็ดเขาครับเบิ้งนะครับจึงเชื่องเลยพี่น้อง
แม่นครับ
จับใบได้โอ้
หนังยุ่ยๆครับผม
แต่หักครับพี่น้องเบิ้งนอกก็ดีนะครับหนังก็ดีจับดี
ครับ เส้นหลังตรงดี
เส้นหลังเบิ้งพี่น้อง ไข่ดำเนาะ
ครับผม
ไข่ดำโบดเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาอ่านแตะลูกก็งามแล้วพูนแม่เพิ่นแดงบ่แป้วนะครับผมรอบหน้าก็ไผมักแดงแป๊ดก็หาสายแดงนะครับบ่อยากให้บีดออกเท่าหรือไผอยากได้ผูไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ คุ้มฝูงนะครับสายV8380คู่นี้เปิดร้านไปได้ครับผม
48 ครับผม
48,000ครับพี่น้อง 48,000แต่ลูกคากระดันสองแล้ว
แม่น
นะครับผม
สอง
ได้แม่สองก็กว่าซ้ำครับพี่น้อง แม่ก็ยังสดลูกก็ยังสวย ผมให้เบิ้งเลี่ยมโตครับ นี่ครับ 48 โทรก่อนได้ก่อนเด้อครับพี่น้องโทรหาเพื่อนได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทรกับ095 ครับผม
095
584
584
0283 ครับผม
0283 แม่เพิ่นสดเด้อครับพี่น้องผมบอกเลยว่าแม่เพิ่นสดงามนะครับผมนมกับบ่มีติงครับพี่น้อง
ครับผม
นมบ่มีติง ลูกก็ถือว่ามาดีเลย
ดีครับผมดีพอพันธุ์ได้เลยครับผม
ลูกมาดี เชื่องเชื่องๆเลย ใส่ขุมเข้าไปเดี๋ยวผมว่ารอคักแล้วพี่น้องนะครับ
ครับไม่ได้ใส่ขุมซื้อครับอาจารย์
นี่ครับโอ้นี่เบิ้งโอ้มาครับพี่น้องแม่นุ่มหน่อยตัวนี้นะครับ เอาปลายหุ่มกระดำดีนะครับผมปลายหุ่มกระดำดี สวยๆรอๆเลย แม่ลูกสี่เท่าไหร่ก็ครับผม
48 ครับผม
48โอ้โหคุ้มครับพี่น้อง เอาจับสัตว์รอบหน้าแม่เพิ่นสดสวยขนาดนี้ใส่พอออกแดงเลยก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าบีดเท่ากับงามครับให้ลูกกระดูกกระเดียวดี
งามครับงามลูกตัวนี้ถือว่างามเลยครับผม
นะครับผมมาชมตัวจริงกับบ้านโขงกุดหวายเนาะ
ครับผม
ตำบลเกิ้ง
เกิ้งอำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
ถือว่าส่งลูกดีครับแม่นี่
ฝากไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มครับพี่น้องนะครับคอกพี่ถาวรเอาครับผมมักแม่เปรียวอยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เฟรมใหญ่ๆครับพี่น้องคาซีต้นๆนะครับเนาะ
แม่นครับอาจารย์
เอาคาซีต้นๆสไตล์ฮินดูบราซิลหูผมว่ามี 60 เส้นขึ้นเพื่อพี่น้อง
ครับ
หรือมักแม่ลูกครับพี่น้องกะคาซีต้นๆนะครับต่อรองได้
ได้ครับส่งฟรีครับผม
ลูกรอๆเลยพี่น้องเป็นแม่ลูก
ลูกเทพเลยครับ
ส่งฟรี แม่สดลูกสวยๆนะครับสายV8380นะครับเจ้าโน่นะครับแบรนด์โมเรโนครับพี่น้องนะครับผมหรือมักแม่ท้องประกันท้องให้5 เดือนนะครับค่า55เนาะ
แม่นครับผม
55,000ครับพี่น้องท้องสองประกันท้อง5 เดือนนะครับเฟรมใหญ่เลยพี่น้องหาพี่ถาวรได้นะครับผมกิ่งกลางเบอร์โทรนะครับโทรมาสอบถามมาต่อรองเบอร์โทรพี่เบอร์ได้อีกรอบหนึงนะครับผม
095 ครับ
095
584
584
0283 ครับ
0283 นะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ Facebook ชื่อว่าได้ก็ครับผม
ถาวรหอมวัน
ถาวรหอมวันนะครับผม
ครับผม
Facebook มาชมตัวจริงโค้งกุดหวายตำบลเกิ่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ออกจากตัวจังหวัดเขาออกมาทางตะวันแดงครับพี่น้อง
อุทยานวังมัจฉา
นะครับ ปักหมุดว่างมัดฉาครับพี่น้องหอดฟาร์มมาเลยครับพี่น้องติดอยู่กับว่างมัดฉานี่แหละฟาร์มเพิ่นนะครับมาบ่ยากนะครับสำหรับผู้สนใจสำหรับ EP นี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผมขอบคุณพี่ถาวรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องช่องลูกขอแนวสายอีสานเฮาเป็นสื่อกลางให้พี่น้องเฮานะครับถูกใจทุก EP ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ทั้งเพจทั้ง YouTube จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้แหล้วครับผมสวัสดีครับ